สวัสดีนะคะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Tarot Abundance by Apinya นะคะ ก็ขออนุญาตคารุครูบาอาจารย์ของเพื่อนๆทุกๆท่านด้วยนะคะ ขออนุญาตเปิดจิตเปิดใจให้คำทำนายนี้ ต้องแม่นยำตามความเป็นจริงทุกประการนะคะ แล้วก็ขอให้เป็นประโยชน์แก่เพื่อนมนุษย์ในการปัจจุบันและเบื้องหน้าโน้นเทินค่ะ เราทำงานกับ Guardian Angel Message Tarot นะคะ เอาละค่ะ เบื้องบนมีสิ่งใดจะบอกผ่านพี่ไพ่ในวันนี้คะ ไม่สลับด้านใช่ไหมโอเค เบื้องบนมีสิ่งใดจะบอกนะคะ อธิษฐานไปด้วยนะคะเพื่อนๆ เป็นพลังงานแรนดอมนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ หรือทั้งหมดแล้วแต่เลยนะคะ ว้าว Three of Air สามดาบค่ะ Two of Water สองถ้วยค่ะ The Dreamer อุ้ย น่ารักมากเลย มันคล้ายๆ The Fool อะค่ะเพื่อน The Dreamer เนี่ยนะคะ เบอร์เบอร์เบอร์เลขเลขศูนย์ของไพ่ Major ไพ่ไพ่ทารอตอะค่ะ ทาโร่เนาะ The World ซีรีส์เลย ซีรีส์เลย มา The World The World ปกติเราเจอใบใหญ่ของตรงนั้นแล้วเราก็อยากจะจบแล้วนะ อ่ะเบื้องบนมีพลังงานอะไรอยากจะบอกเพื่อนๆคะ The World มาแล้วนะ โอเคใต้สำรับนะคะ อ่ะ ตอนนี้เหมือนมีอะไร ต้องทำเยอะแยะมากมายใช่ไหมคะเพื่อนๆ สิ่งที่สิ่งที่เราจะต้องจะต้องทำจะต้องคิดจะต้องตัดสินใจในตอนนี้ค่ะ มันเป็นพลังงานที่ สุดท้ายแล้วมันจะสิ้นสุดทุกเรื่องราว มันจะจบ จบสิ้นวัฏจักรได้อย่างแน่นอน แต่ในตอนนี้ พลังงานของ ของความคิด คิดด้วยเหตุด้วยผลด้วยตรรกะนะคะแต่มันเป็นพลังงานของของของครูร่วมกันเนาะ ร่วมกันของคนที่เรารักคนที่เราปรารถนาดีด้วยหรือมีความสุขเนี่ยเป็นพลังงานที่ ที่เกื้อกูลกัน เพราะฉะนั้นไม่ว่าไม่ว่าจะเกิดเกิดอ่าต้อง ต้องคิดอะไรเนี่ยมันจะอยู่ท่ามกลางความเบิกบานนะคะ มันจะอยู่ท่ามกลางความเบิกบานที่ที่เพื่อนๆน่ะไม่ได้รู้สึกว่ามันจะต้องท้อถอยแต่อย่างใดนะ มันพอจะคิดอะไรเนี่ยเพื่อนๆสามารถ manifest ได้นะ เนี่ย